สวัสดีครับ ผมนายสันธยาผลป่าครับ ชื่อเล่นแนบครับ อยู่ม ห้าทับเจ็ดครับ ที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมครับ วันนี้อยากจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆ และแบ่งปันความสนใจของผมสักเล็กน้อยครับ ผมชอบทำกิจกรรมความสนใจอย่างเช่นวาดรูป เล่นเกมกับเพื่อน แล้วก็อ่านภาษาอังกฤษ ชอบภาษาญี่ปุ่น อ่าอ่านพวกภาษาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ วาดภาพวาดรูปอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ทำการบ้านอะไรพวกนี้ด้วยครับ และ ของที่จะชอบ ของที่จะชอบเอ่อสิ่งที่เป็นพิเศษสร้างสร้างคอนเทนต์ครับ สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ เล่นคอนเทนต์กับเพื่อนๆแบบพวกใน TikTok นะฮะ หวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าอย่าลืม ติดตามเพื่อดูสิ่งน่าสนใจในคลิปถัดไป ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ